สวัสดีครับ คลิปนี้จะปามาผ่อเม็ดหญ้ารูซี่ครับ นี่สั่งมาจาก เปิ้นว่าจังหวัดเลยครับ ผมสั่งในเพจเฟซบุ๊ก เดี๋ยวจะลองเอามาหว่านตี้แปลงนาบนปู้นครับ บ่ฮู้ว่าจะงอกดีก่อนะ ผมจะบ่ไถครับ เพราะว่าดินตะทันมันค่อนข้างจะแจ๊ะอยู่ครับ ฝนตกมัน แล้วก็มันเป๋นดินตี้เกยไถมาแล้ว ดินยังบ่แน่นเต้าใดเตื้อ จะหว่านก่อนตี้จะหมดหน้าฝนครับ ผมสั่งมา 4 กิโล แล้วมันจะมีแปลงหญ้าเนเปียตี้ผมไถไว้ตวยครับ ไถปลูกหญ้าเนเปีย ต๋อนนี้หญ้าเนเปียยังบ่ขึ้นเตื้อ เดี๋ยวจะลองเอาหญ้ารูซี่ไปหว่านปนกั๋นไปครับ ดูว่าจะเป๋นจาใด แต่เม็ดนี่ยังขาวอยู่นะ บ่ฮู้ว่าเป๋นเม็ดเก่าว่าเม็ดใหม่ครับ เดี๋ยวจะรีวิวหื้อเจ้าของเปิ้นผ่อในยูทูบเนาะ แต่ผมบ่ได้บอกไว้ก่อนนะ ว่าผมจะรีวิว เฮาก็รีวิวกั๋นแบบสดๆ ไปเลย บ่ได้เตรียมกั๋นไว้นะครับ มาลองดูว่าไอ้ตี้เฮาสั่งมากิโล 90 เนี่ย มันจะงอกดีก่อ เดี๋ยวต๋อนนี้ยังบ่บอกเตื้อว่าซื้อมาจากเพจไหน เดี๋ยวรอหื้อเม็ดมันงอกก่อน ถึงเวลาเม็ดมันงอกก่อนครับ เดี๋ยวถ้ามันออกบ่ดี เดี๋ยวจะว่าอันนี้ครับ เดี๋ยวจะมีผลไปถึงเพจเปิ้น เดี๋ยวลองดูก่อนครับ ลองดูเปอร์เซ็นต์การงอกก่อน เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกั๋นว่า เอาไปหว่านตี้ไถกับบ่ได้ไถนี่ อันใดมันจะเกิดดีกว่ากั๋นครับ เพราะว่าผมหันตางแถวโคราชครับ แถววังน้ำเขียว ถ้าจ๋ำบ่ผิดนะ ดูในช่องลูกตาลฟาร์มครับ หลายปี๋ละ เปิ้นจะมีกลุ่มเลี้ยงงัวตี้อยู่แถววังน้ำเขียวครับ เปิ้นจะหว่านหญ้ารูซี่ไว้บนดอย ผมว่าเปิ้นก็บ่ได้ไถนะ คิดว่าคงบ่ได้ไถครับ เพราะว่ามันเป๋นบนดอยเนาะ รถมันก็ไถยากครับ ผมจะเผื่อวันหน้าแถวบนดอยมันนั่นครับ เทิมดอยมันนี่ อาจจะเอาหญ้ารูซี่ตี้สั่งมาเนี่ย จะเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยครับ จะบ่ปล่อยหื้องัวลง จะเอาไว้ตัดแล้วก็เก็บไว้ทำพันธุ์ของตั๋วเก่าไปเลย เพราะว่าผมเกยซื้อมาหว่านแต่ก่อนกิโลนึ่งครับ ไปซื้อตี้กาดงัว ตี้น้ำลัดเจียงฮายนี่ มันก็ออกดีอยู่ แต่เสียตี้ว่างัวมันลงครับ งัวลงกิ๋น มันก็เลยกิ๋นจ๋นหมดครับ ตึงงัวตึงควาย อันนี้จัดหนักเลย ต๋อนพายุเข้าพอดีครับ เดี๋ยวฮู้กั๋นว่าจะงอกบ่บ่งอก เดี๋ยวได้มาวันนี้ก็จะแจ้น้ำไว้ครับ แจ้น้ำไว้สักคืน วันพูกก่อยเอาไปหว่าน น่าจะพอดีฝนครับ พายุเข้าพอดี จัดหนักครับ ตามไปหญ้ารูซี่ หญ้ารูซี่ เวลาหว่านตะตี้มันบ่เกย ดินมันยังอุดมสมบูรณ์อยู่นี่ มันจะยาวโวยครับ อันนี้ผมหันมาละ ผมลองมาละ แต่บ่ได้หว่านต่อ เพราะว่าเจียงฮายมันไปซื้อตี้กาดงัวมันกิโล 100 ครับ อันนี้ซื้อมากิโล 90 แต่ต๋อนนี้กาดงัวมันปิดเนาะ เฮาก็ไปซื้อบ่ได้ครับ ผมก็เลยตัดสินใจ๋สั่งมา กาดมันก็เลื่อนเวลาเปิดไปแหมครับ ไปแหมเดือนนึ่ง กาดก็ปิดต่อไป ถ้าจะรอหื้อกาดเปิดแล้วไปซื้อตี้กาดกิโล 100 มันจ๊าล้ำไปครับ เปื้ออั้นมันหมดฝนละ ก็เลยตัดสินใจ๋สั่งเอาครับ สั่งมา ส่งเถิงหน้าบ้าน ผมมีเพจตี้สั่งอยู่ <laughs> แต่บ่ฮู้ว่าเปอร์เซ็นต์ก๋านงอกจะดีอย่างตี้เปิ้นโฆษณาไว้ก่อครับ เดี๋ยวลองดู แต่เปิ้นก็ส่งวิธีก๋านปลูกมาหมดครับ นี่ผมสั่งมาจากจังหวัดเลย นี่ครับ เม็ดก็ใจ๊ได้อยู่ครับ คุณภาพ เม็ดเต่งสมบูรณ์ดีอยู่ เอาครับ เดี๋ยวมาติดต๋ามกั๋นว่า จะหมู่หรือจะงัวจะได้กิ๋นก่อ ติดต๋ามกั๋นต่อไปครับผม สวัสดีครับ